แบบเนี้ย
อะไรนะลูกอะไรนะ
มันจะเป็นรูบิก
ไม่ไม่หนูจะทำไม
มันก็จะซื้อ
ซื้อแล้วทำไง
ซื้อแล้วก็ไปเล่น
เอาก็เงินตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
เงินกันก็จะเบิกมาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเบิกมาเนี่ยแล้วพ่อค่อยไปเอากับแม่
โอเคเอาเอากี่อัน
อันเดียวมันมีอยู่ลูกเดียวแบบเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
ขอตังค์หนึ่งเก้าร้อยบาทของเกาอ่ะ ออกมาเจ็ดสิบห้าบาทหน่อย เอาไปซื้อรูบิกไปไปนั่นน่ะ
มันก็มีอาหารทะเลอ่ะลูกดาวใน
ทางนี้นะคะ ทางนี้ทางนี้นะคะ ฮัลโหลครับพี่ พี่ รูบิกอันนี้กี่บาทครับ
จ้าเจ็ดสิบห้าคิดเจ็ดสิบครับ
นี่ครับ
เจ็ดสิบพอสามสิบค่ะ แก้ได้ไหม
แก้ได้ครับ
เลื่อนดีไหม
เลื่อน
โอ้โห พ่อเล่นด้วยเนาะ
ได้
โอเคไหม
ได้